ยอดทองคำแท้นะครับหนัก 100 กว่าบาทนะครับยอดพระธาตุเชียงขวัญ
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทานับมือสิโก้ไปหน้าเงินสิใส่ครับบ่มี
นะครับเป็นที่อัญเชิญลงมานะครับเมื่อครบรอบ 3 ปี
เหลียวงวกปุ่นงวกพี่หาแต่หนีมาเติมพี่น้องเอ
เพิ่นก็จะอัญเชิญลงมาเทื่อห้นึ่งนะครับ
ยพี่น้องเอ้ยครับ
อัญเชิญลงมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมปิดทองสรงน้ำขอพรนะครับยอดพระธาตุเชียงขวัญ
<laughs> เป็นจั่งใดพี่น้อง พี่น้องป้องปายเอ้ยมาฮอดแล้วพี่น้องครับ
นะครับปีหน้านะครับเพิ่นสิได้อัญเชิญลงมานะครับปี้นี้ได้มาร่วม
อัปเดตเด อ เป็นจั่งใดแน่อากาศทางพุ้นฮ้อนเอาบ
นะครับบูรณะ นะค่รับซ่อมแซมพระอุโบสถนำกันนะครับในปีนี้
ครับ อยู่นี่มันคือฮ้อนละมื้อนี้ครับ เปียงๆละพี่น้องเอ้ยเดือนหงาย
นะครับ ขอฝาก อีกเด้อนะครับเสียงยาวๆนะครับไปหาทีมงานคุณภาพ
เดือนหงายครับเดือนหงาย แปลกครับมื้อนี้แปลกแปลกประหลาดครับมาดูความแปลกประหลาดครับ
นะครับมา ร่วมโตกันนะครับอยู่ของสอยดาวนะครับทีมงานคุณภาพ
แปลกแนวใดพี่น้องครับ มาเบิ่งติแหละครับ สิบ่าย 2แล้วครับพี่น้องครับ
นะครับขอเรียนเชิญนะครับมา
มันมีบ่
ร่วมกันอยู่
เดี๋ยวผมลุ้นเด้อพี่น้องผมลุ้นก่อน
ของสอยดาวเด้อสำหรับทีมงานคุณภาพ
พี่น้องลุ้นซอยผมแหน่ครับ เบิ่งก่อนนะ ลุ้นก่อนนะ ลุ้นก่อนนะ สิมีบ่นอ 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 ลุ้น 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 ลุ้น
นะครับ สำหรับ
มันสิเป็นงานแรกบ่ครับงานแรกบ่นี่
พระธาตุ นะครับ เป็นยอด
นั่น หังว่าล่ะพี่น้องเอ้ย
นะครับ
บ่มีครับ
ทองคำแท้นะครับ
บ่มี บ่มีเลย
นะครับเพิ่นสิอัญเชิญลงมา
ห่วย แปลกประหลาด แปลกประหลดล่ะพี่น้องเอ้ย
ในงานบุญประจำปีนะครับ
มันเป็นตาเงิดตางอแท้บัดนี้ครับ พี่น้องครับ
สำหรับปีหน้านะครับ ปี พ.ศ.
สาดพี่น้องที่เว้านี่คือสาดเสื่อครับ
นะครับ เพิ่นก็จะ
บ่ทันมีจักผืนเลยพี่น้อง สิบ่าย 3 แล้วครับ บ่าย 2 กว่าๆ แล้ว
นะครับ ได้ร่วมปิดทอง
สร้างเป็นแท้บัดนี้ สร้างเป็นแท้บัดนี้
นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ
โอ้ เวทีบ่ทันได้ลงเด้อพี่น้องเอ้ย
ทำบุญบูรณะนะครับ พระอุโบสถ
มื้อนี้เดินทางมา 200 กว่ากิโลนิดๆ จะพากันมาฮอดประมาณบ่ายโมงครับ รถทัวร์มาฮอดบ่ายโมง ทีมงานรถคอนวอย รถหยังก็ประมาณบ่ายโมง บ่าย 2 ทยอยกัน ตอนนี้
พี่น้องนะครับ มาฮอดมาถึง
มื้อแลง
จะสอยดาว
มีลุ้นนะพี่น้อง มื้อแลงมีลุ้นอีกแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นซอยกันเด้อ สิอัปเดตให้เบิ่งเป็นเรื่อยๆ ครับ
บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ เหมือนเดิม เหมือนที่เราเล่นอยู่ร้อยเอ็ด เสลภูมิมื้อนั้นครับ รถครับ
นะครับ
รถแสงสีเสียง รถฮ้านมิกครับ
นะครับ รางวัลใหญ่
เขาไปเช็คเบรกครับ เบรกบ่อยู่ครับ อยู่ในร้อยเอ็ดครับ มาลุ้นกันอีก
นะครับ เสี่ยเอกนะครับ
มาลุ้นกันอีก มาลุ้นกันอีกพี่น้องเอ้ยครับ ไอ้ทางแล้วแล้วแน่นอนนี่แหละครับ มันต้องแก้ปัญหามาให้ได้ บ่ไกลจากตัวเมืองครับ จากร้อยเอ็ดเข้ามานี่บ่กี่กิโลครับ ประมาณบ่น่าเกิน
บ่ว่าจะเป็นจักรยาน
25 โลครับ อำเภอเชียงขวัญเนาะพี่น้องเนาะครับ
นะครับ สอยดาว
เพิ่นเช็คอยู่ในนี่ล่ะ ในร้อยเอ็ด ร้านเดิมเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องครับ
ผู้ใดอยากจะ
ไอ้ป๋าแอดดี้ครับ ป๋าแอดดี้
ร่วมความเสี่ยงดวงนะครับ
ป๋าแอดดี้ครับ เวทีบ่ทันได้ลงพี่น้อง
รางวัลใหญ่นะครับ ก็เอาเงิน 50 บาทมาแลก
ผมมาอัปเดตสาดเสื่อซื่อๆ ครับพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ
จากไปนะครับ ลุ้นรางวัลนะครับ ในวันที่
ป๋าโก้สิคอนเทนต์แปลกๆ บ่คือหมู่ดอกครับ
บนเวทีนะครับ
เฮ็ดบ่คือหมู่ครับ แล้วก็บ่มีคนเบิ่งคือหมู่คือเก่า คนก็บ่เบิ่งคือหมู่แม่นบ่ โอ้ย
เครื่องซักผ้านะครับ จักรยานไฟฟ้า
พ่อใหญ่อ้วนแล้วมาเอาข้าวไปกิน
นะครับ เพิ่นก็มีรางวัลหลายอย่างนะครับ
กินหลายๆ เด้อ ยังจ่อยอยู่
นะครับ ได้ยินข่าว
ข้าวแข็งว่ะ
ปีกาย
ฮะ
นะครับ
ข้าวแข็งว่ะ
เอ้า
มันมาบัด
บ่แม่นข้าวเหนียวติ ฮะ
ข้าวเหนียวแต่ว่าแข็ง
โอ้ โอ้ย ย่านถืกกำปั้นครูอยู่เด้อ ย่านถืกกำปั้นพ่อใหญ่อ้วนอยู่เด้อว่าซั่น มึงอย่ากวนกูเด้อ อากาศยังร้อนอยู่ว่าซั่นติ
เป็นคือปานนั้นมันได้เข้าบ้าน
ผู้ใดได้มาร่วมบุญนะครับ ในปีนี้อาตมาภาพนะครับ
มันยังเป็นเม็ดขุ่นๆ อยู่เนี่ย
นะครับ ธีรพงษ์ วรญาโณ
กาบเชิงกันบ่
นะครับ
เอ้า ปกติข้าวแถวนั้นมันข้าวมะลิเด้เนาะ ข้าวดังเด้
เขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดข้าวเหนียวแถวนั้นน่ะ
โอ้ คือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
กินลาบเพิ่นก็กินกับข้าวเจ้าได้อยู่หั่น
นั่นติล่ะ
เจริญสุขสิริศักดิ์
ก็แต่สมัยขับรถล่องก่อนสิมาอยู่นี่
โอ้
ไปสั่งลาบ ไปกับคนสุรินทร์คนหยังนี่ล่ะ
ครับ
สั่งลาบมา แต่ว่าเขาสิเอาข้าวเจ้า เอาข้าวเหนียวมาเนาะ เขาสั่งข้าวเจ้ามาจานหนึ่ง มันตักลาบแดงๆ ไปตักใส่กินไหม
โอ้ แน่นอนล่ะ โอ้ มื้อนี้แปลกประหลาด แปลกประหลาดครับ
เจริญศีล เจริญ
สาด สาด สาด
สาดบ่มีเนาะ
เออ แปลกบ่
บ่ตั้งเวที
แม่นบ่ แต่เก่ามันคือมาก่อนเวทีละสาดน่ะ
โชคลาภบังเกิดขึ้น ณ ชาริติ เงินทองหลั่งไหลมา ณ ชาริติ
นี่แม่นุ่ยเรา
เมตตา
มื้อนี้อาหารเที่ยงบ่มีเนาะแม่เนาะ
โอ้ย มันบ่ายแล้ว
มันบ่ายแล้วครับ เป็นอาหารแลงไปเลยครับมื้อนี้ โอ้ ผักกาดครับ รุ่นพี่น้องมื้อแลง โอ้ ย่านอ่อมอยู่นี่
อ่อมล่ะค่ะ
นาน โอ้ย เห็นผักผมก็อ่านแล้วว่ากินอ่อมแท้มื้อแลงครับ อ่อมอีก อีก อีก
แม่น
โอ้
ไปขนมาอีกแล้วรถหนึ่ง
เอา นี่ละแนวเพิ่นว่าเอาไก่นะเนาะ เพิ่นบอกว่านี่เอาแนวอื่นติ เอาพี่น้องครับ แซ่บคือเก่าครับ กินมันอยู่เบิดปีแล้ว
ผู้เฮ็ดจนสิย่างบ่ได้แล้ว
เออ ผู้เฮ็ดจนสิเป็นบ่ว่าโรคเกาต์แล้วครับ ของเรากายเก้าแล้วครับ ของเรา เราสิเป็นโรค 20 โรค 20 กว่าไปแล้วตอนนี้ครับ มันกายเก้าไปหลายแล้วครับ
นาทีก็สิบ่าย 3 โมงนะครับเนาะ
พี่น้อง
ค่ำเข้ามา จ่อเข้ามา
เอา เว้านัวหัวม่วน เอ้า บ่แม่นรถป๋าเอ็ดดี้มาแล้วบ่นี่
พี่น้องทางไกลทางไกล
ห่วย บ่แม่นรถเรามาแล้วบ่นี่ แม่นบ่
อยากจะ
หรือคนละคันบ่
เที่ยวงาน
คันละคน คนละคันบ่
นะครับเนาะ บางท่านก็เดินทางในช่วงของวันมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานที่ลานบุญวัดใหญ่ศรีมหาธาตุนะครับ แต่ขออนุญาตเรียนเชิญเด้อพี่น้อง
บ่ได้ลุ้นแล้วพี่น้อง หรือแม่น ผมว่าแม่นรถป๋าเอ็ดดี้ ว่าเราเข้าไปเช็คเบรกน่าจะแล้วแล้วมั้ง
ต่างๆ
เดี๋ยวลงมานี่แล้วสิสัมภาษณ์เราจักหน่อยก่อน
สายทานแรงน้ำใจของบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ทุกๆ ท่านที่จะได้มาร่วมอนุโมทนา
เบิ่ง แม่นเราลงมาบ่นี่ ป้าแปบแม่นบ่ แม่นป๋าเอ็ดดี้บ่นี่
มาเห็นนะครับ คณะกรรมการวัดเพิ่นก็ได้จัดโต๊ะ
แม่นรถคันนี้บ่ที่เขาไปเฮ็ดเบรก โอ้ มาแล้วพี่น้องครับ บ่ต้องลุ้นแล้วครับ มาแล้ว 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 โอ้ย บ่ได้ลุ้นแล้วพี่น้อง โอ้ย ว่าสิคอนเทนต์อยู่มื้อแลงนี่
ศรีมหาธาตุ
เฮ็ดแล้วเร็วตัวล่ะ
ในจุดต่างๆ ดี
มาแล้วพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้ว บ่มีปัญหาแล้ว บ่มีปัญหาแล้วครับ
ของบรรดาพี่น้องท่านผู้มีเกียรติ
เช็คแล้วหรือบ่ลูกเบรก
นะครับ
แล้วหรือบ่เบรกนะ
บ่ว่าสิเป็นจุด
โอ้ เร็วอยู่เนาะ ว่ามันสิลุ้นคือมื้ออยู่ไสมื้อนั้นเฮ้ย อยู่เสเด้เนาะ โอ้ย ลุ้นจนเหื่อแตกเหื่อแตนแหม เอ้า มาแล้วพี่น้อง บ่มีปัญหาแล้วพี่น้อง มีแต่ติดตั้งแล้วบัดนี้ ทีมงานเฮามาฮอดแล้ว โอ้ย มื้อแลงบัตรละ 100 ครับ บ่มีสังกะสีครับ ว่าสิบ่ได้บ่ บัตรละ 100 เด้อครับ มื้อแลง สังกะสีบ่มีว่าซั่น แล้วแต่สิเข้ามาโลดว่าซั่น
โอ้ย สังกะสีมีจังได๋ หัวมันดีกะดอกกะเดี้ย
เว้ย กำแพงวัดเด้นี่ครับ กำแพงวัดครับ โอ้ย คือหอมแท้ว่า อยากกินตำบักหุ่ง
ห้องน้ำเป็นไงบ่
อันนี้หมูสดหรือหมูแดดเดียว
บ่มีน้ำ
แม่ สดหรือแดดเดียวเนี่ย หมูนี่
ห้องใหญ่น่ะแม่ หม่องสะพาน
สดบ่
นี่
หมูสดแล้วว่ะ
บ่มีบ่
โอ้ย ปิ้งใส่เกลือจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวเหนียวกับตำบักหุ่ง โอ้ย กับตำบักแตง กับตำบักถั่ว เอาพี่น้องครับ รายงาน FC สาวน้อย FC ป๋าโก้ไว้ส่ำนี้ครับ เวทีบ่ทันได้ตั้งเด้อพี่น้องครับ ตอนนี้ แต่ว่าก็คือสิตั้งอยู่ดอก ทันคือเก่าพี่น้อง ทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ มื้อแลงจวดจาดฟาดบึ้มนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฮักแพงแบ่งปันครับ ป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ